มาทำความสะอาดผิวหน้ากัน เย้ <laughs> เย้นะคะ ล้างด้วยว่านทิพย์คลีนซิ่งนะคะ จะทำให้ผิวหน้าเรานะคะ ล้างสะอาดมากบำรุงด้วยอุ้ยนะคะบำรุงสดชื่นมาก ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าหนานะคะ ติดขนตรงขนตาทาอายไลเนอร์นะคะ ทุกอย่างนะคะ ออกง่ายดายนะคะสะอาดล้ำลึกด้วยนะคะสำคัญตอนการล้างนี่คือสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ผิวเราจะดีได้เซรั่มจะเข้าไปครีมจะเข้าไปนะคะเราต้องล้างหน้าแบบสะอาดล้ำลึก อันทีนี้ก็เขาก็ไม่มีอะไรไปอุดตันในรูขุมขนนะคะ มันก็ทำให้เรานะคะ จะทำให้เรา ผิวหน้าของเราบำรุงได้อย่างเต็มที่นะคะ นะคะเขาเป็นคลีนซิ่งที่บำรุงด้วยนะคะเอามือไปจุ่มน้ำแล้วมานวดอีกรอบนะคะก็จะกลายเป็นน้ำนมเห็นไหมคะขาวๆเนี่ยน้ำนมนะคะ ช่วงเป็นน้ำนมหน้านุ่มมาก <laughs> นุ่มมากๆเลยนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำจะขาดไม่ได้เลยนะบางทีพี่ปุ้ยตอนเช้าก็ล้างอีกนะคะ <laughs> เพราะว่าหน้ามันแบบสดชื่นอะนะคะ หน้าแบบสะอาดสดชื่นแล้วก็ นวดเสร็จแล้วก็ล้างออกได้เลยนะคะปุ้ยก็จะล้างออกนะตอนนี้เนาะ ล้างออกนี่น้ำนี่ขาวเจาะเลยนะคะ น้ำเป็นน้ำนม ผิวของคุณก็จะแบบ นะคะ ขออนุญาตเช็ดแป๊บนึง เดี๋ยวจะยาวไป ดิ้ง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 สะอาดมากค่ะทุกคนนะคะบอกเลยนะคะนะคะทุกคน คือแบบว่า มันความรู้สึกของเราเนาะหน้าเรามันสะอาดนะสะอาดสะอาดจริงๆค่ะทุกคนค่ะมันสดชื่นมากเหมือนว่าเขาล้างแบบล้ำลึกมากนะทุกคนนะคะล้ำลึกมากเลยนะคะ มันทำให้เราแบบทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้นในทุกวันเพราะว่าเขาบำรุงด้วยค่ะนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผิวเรานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การล้างค่ะด้วยรักจาก วานทิพย์ค่ะ